เที่ยวเวียดนาม 4 วัน 3 คืน กินหรูอยู่สบายหมดไปแค่10,000เดียวเองครับทริปนี้แม็กไม่เน้นประหยัดนะครับ ไปแบบคนโง่ๆไม่ได้ศึกษาอะไรเลย จริงๆ ไปเที่ยวมาเดือนกว่าแล้วครับ แต่ไม่มีเวลาสรุปคลิปให้ FC สักที วันนี้ว่างก็เลยมานั่ง list ค่าใช้จ่ายรวบรวมมาให้ FC ทุกคนแล้วครับเผื่อทุกคนไปเที่ยวตามกันได้ด้วยครับ ค่าเครื่องบินไม่รวมไม่ให้นะครับ แต่แอบบอกว่าใครอยู่ทางภาคเหนือเนี่ยค่าตั๋วที่เชียงใหม่ถูกมากๆ ก่อนไปให้ไปแลกเงินที่ซูเปอร์ริชนะครับห้ามไปแลกที่สนามบินนะบอกเลยไม่คุ้มครับ ไปถึงสนามบินดานังนะครับ แนะนำให้ทุกคนโหลด Grab มาใช้ครับ ห้ามไปโบกแท็กซี่แถวนั้นเด็ดขาด บอกแล้วไปแบบโง่ๆไม่ศึกษาอะไรก็โดนแท็กซี่ฟันไปครับ จากสนามบินดานังไปเมืองฮอยอันแม็กโดนไปพันกับอีก 40 บาท จริงๆเขาเสียกันไม่เกิน 500 ประมาณนี้ ถือว่าเสียค่าโง่จบ คืนแรกแม็กนอนที่ Cozy Deluxe Suite River View โรงแรม 4 ดาว ค่าห้องประมาณ 2,938 บาทครับ มีอาหารเช้าให้แล้วก็มีจักรยานให้ปั่นฟรีรอบเมืองฮอยอันด้วย เราปั่นไปจนถึงเมืองโบราณฮอยอันนะครับ เสียค่าจอดจักรยานไป 19 บาทครับ เดินเล่นอยู่แถวนั้นแป๊บหนึ่งแล้วเห็นของแปลกหน้าตาน่ากิน แต่รสชาติด้านไปเหมือนคองแคงบ้านเราครับ โดนไป 28 บาท หิวข้าวครับพนักงานโรงแรมบอกว่าร้านนี้อร่อยก็เลยมาลองกินดูครับ ได้มะเขือยาวผัดใส่หมูมาครับ กับเครื่องดื่ม 2 แก้วมื้อนี้หมดไป 435 บาท เดินเล่นชิวๆไปเจอขนมถ้วยเวียดนามครับ แต่รสชาติเหมือนก๋วยจับยวน ถ้วยนี้มูลค่า 19 บาทครับ ก็อร่อยแปลกๆดีนะ มันไม่เหมือนขนมอะเหมือนของกินเล่นมากกว่า ขากลับโรงแรมครับ ปั่นจักรยานไปเจอร้านพิซซ่าเวียดนาม แต่รสชาติดันไปเหมือนขนมเบื้องยวนบ้านเราเลยครับ แผ่นที่เห็นนี้ราคา 57 บาทครับ ไอเรามันสายกินไงจะถึงโรงแรมอยู่แล้วนะ ไปเจอร้านบันดาวมุนต้ม เป็นอาหารเวียดนามที่หน้าตาประหลาดดีครับ เขามีน้ำจิ้มกะปิผสมกับปลาร้ามั้ง กินโคตรแรงเลยแต่อร่อยมากครับ เซตนี้โดนไป 306 บาทครับ รวมเครื่องดื่มนะ เช้าวันที่ 2 ครับ ใกล้ๆโรงแรมมีคาเฟ่เล็กๆ น่ารักน่ารักครับ โดนกาแฟไป 2 แก้ว 160 บาท แก้วเล็กมาก แม็กจองทริป basket boat หรือว่าเรือกระด้งไว้นะครับ มีรถตู้มารับถึงโรงแรมเลยครับ ก็ได้นั่งเรือกระด้งนะครับ ชมทิวทัศน์แม่น้ำสนุกดีครับ แต่แอบร้อนไปนิดนึง ค่าใช้จ่ายอยู่ที่ 1,261 บาท อันนี้รวมทิปที่แม็กให้กับพนักงานพายเรือเรียบร้อยแล้วนะ เสร็จจากเรือกระด้งนะครับ แม็กนั่งแท็กซี่กลับมาที่เมืองดานังครับ รอบนี้ฉลาดขึ้นนิดนึง ไปหาดูรีวิวคนไทยที่มาเที่ยวดานังฮอยอันนะครับ ได้ contact พี่แท็กซี่คนนี้มา ค่าใช้จ่ายแค่ 540 บาทเท่านั้นเองครับ พี่เขาน่ารักมากเลยนะ ยกกระเป๋าขึ้นลงรถให้เราด้วยครับ คืนที่ 2 และคืนที่ 3 ขอนอนไฮโซหน่อยครับ โรงแรม 5 ดาวติดแม่น้ำเลยครับ เมเลียวินเพลดานังริเวอร์ฟอนต์ตกคืนละ 3,425 บาทครับ มื้อเย็นเราไปกินกุ้งมังกรที่ตลาดซันท่าไนท์มาร์เก็ตนะครับ ห่างจากโรงแรมประมาณ 1 กิโล อันนี้แม็กเดินเอานะ กุ้งมังกรเซตนี้ทั้งเซตนะครับ 800,000 ตกเป็นเงินไทยก็ประมาณ 1,441 บาทครับ แม็กทำคลิปรีวิวเรื่องรสชาติไว้ในช่องแล้วนะ ตามไปดูก็ได้ครับ เดินออกมาท้ายตลาดก็จะมีสะพานมังกรครับ แลนด์มาร์คที่หลาย ๆ คนชอบมาถ่ายรูปนะครับ ใกล้ ๆ กันก็จะมีคาฟไลออนครับ คล้าย ๆ กับสิงคโปร์เลยนะ ของสิงคโปร์เป็นเมอร์ไลออนเนาะ ถ่ายรูปถ่ายวิดีโอตรงนี้ก็สวยไปอีกแบบหนึ่งครับและเลยไปอีกนิดเดียวนะ จะมีสะพานรูปหัวใจครับ หนุ่มสาวที่นี่ก็จะมาคล้องกุญแจแล้วก็โยนกุญแจลงแม่น้ำครับ วันที่ 3 เงินที่แลกมาหมดครับ แม็กมาแลกอยู่ร้านทองใกล้ๆโรงแรมนะครับ คุ้มมากทุกคนได้ rate ตรงกับในเว็บเลยครับ แม็กแลกจากสนามบินมา 1 บาทเท่ากับ 555 ดองใช่ไหมมาแลกที่ร้านทองใกล้ๆโรงแรม 1 บาทได้ 697 ดองครับ โคตรคุ้ม วันที่ 3 แม็กไปเที่ยวบานาฮิลครับ ใช้บริการพี่แท็กซี่คนเดิมเมื่อวานครับ พี่เขาโคตรน่ารักเลยทุกคนรอรับเรากลับด้วยนะครับ ค่าแท็กซี่ไปกลับแค่ 1,000 กับอีก 4 บาทเท่านั้นเอง ไม่พอนะยังมีน้ำให้เรากินและยังให้เราพกร่มขึ้นไปเที่ยวด้วยกลัวเราเปียกฝนครับ เคยมีคนบอกว่าไปเที่ยวเวียดนามระวังโดนโกง เอาจริงๆก็มีบ้างครับ แต่คนดีก็มีแม็กว่าก็ไม่ต่างจากบ้านเรานะ อุ๊บ ค่าตั๋วเข้าบานาฮิลนะครับ คนละ 1,200 กว่าบาทครับ ที่นี่เหมาะมากครับกับสายถ่ายรูปถ่ายวิดีโอนะครับ โอ้โหบอกเลยเหมือนหลุดไปอีกโลกหนึ่งเลยครับ สวยมาก ค่าเข้า1,200เนี่ยแม็กถือว่าคุ้มมากเลยนะครับ เพราะว่าพื้นที่ของเขาเนี่ยกว้างมาก เริ่มต้นเลยครับ เราจะขึ้นกระเช้าลอยฟ้าไปนะครับ ระยะทางค่อนข้างไกลพอสมควรครับ จากตีนดอยเนี่ยขึ้นไปบนสุดเห็นไหมครับ กลายเป็นเมืองในสายหมอกเลยครับ
อุ้ยทุกคน เราถึงแล้วครับ ว้าว เฮ้ยแล้วเขาแต่งธีมคริสต์มาสด้วย ว้าว
ดูดิทุกคนอากาศโคตรดีเลยนะครับ แต่ก็จะมีแบบไอน้ำและหมอกเยอะฝนก็จะลงเม็ดแบบปรอยๆ feel เหมือนได้ไปเที่ยวยุโรปเหมือนกันนะ ที่นี่แม็กจะไม่ค่อยได้ซื้ออะไรทานสักเท่าไหร่นะครับ แม็กเน้นเดินเที่ยวซึมซับบรรยากาศครับ เราไม่ค่อยชอบถ่ายรูปไง จะเน้นเก็บเป็นวิดีโอแล้วก็ให้มันอยู่ในความทรงจำในหัวของเราครับ แลนด์มาร์คที่ทุกคนพลาดไม่ได้เลยก็จะเป็นสะพานมือครับ ตรงนี้จะค่อนข้างไกลกว่าเพื่อนเขาหน่อย ทุกคนต้องนั่งกระเช้า2ต่อนะ ถึงจะมาถึงที่นี่ได้ครับ ต้องหาจังหวะดีๆครับตากล้องมือแม่นๆนิดนึงจะได้รูปสวยๆครับ กลับลงมานะครับแม็กก็มานั่งชิลๆนะครับอยู่หาดหมีบีชครับ เดินห่างจากโรงแรมมาประมาณ 2 กิโลครับ เสียค่าเครื่องดื่มไปประมาณ 300 กว่าบาทครับ วันสุดท้ายก่อนกลับนะครับแม็กก็มีซื้อของฝากนะ เอาจริงๆคือเงินมันเหลือครับ เงินมันเหลือต้องใช้ให้หมดนะ เพราะว่าไปแลกในไทยเนี่ยมันจะไม่คุ้มครับ ก็เสียค่าของฝากไปอีกประมาณ 2,000 กว่าบาทครับ ลืมบอกว่ามื้อเช้าส่วนใหญ่แม็กจะกินฟรีที่โรงแรมนะครับ เที่ยวจนเหนื่อยแล้วไง ไม่ค่อยมีเวลาถ่ายละ <laughs> ค่าใช้จ่ายทริปนี้ทั้งหมดไม่รวมเครื่องบินนะครับ 994 บาท แม็กไปกับเพื่อน 2 คนเนาะหารเฉลี่ยแล้วตกคนละ 1497 บาทเท่านั้นเองครับ เฮ้ยเอาจริงคุ้มอยู่นะทุกคนกินหรูอยู่สบายมากครับ ใครที่อยากตามรอยแม็กไปเที่ยวเวียดนามนะครับ อย่าลืมกดแชร์ไปให้เพื่อนของคุณดูหรือว่าแท็กเขามาดูได้เลยนะครับ ออกไปแตะขอบฟ้าออกไปเปิดโลกกว้างกันครับทุกคน